บรรยากาศนะครับ กล้วยไม้นะครับ หางกระรอกนะครับ หรือไอยเรศนะครับ อยู่บนต้นเงาะสวยงามมากนะครับ อยู่ที่จะอำเภอมะขามนะครับ ติดกับอำเภอคิชกูฏนะครับ อยู่บนต้นเงาะนะครับ ที่จังหวัดจันทบุรีของเรานะครับ สวยมากนะครับ ตอนนี้เป็นบ้านของเฮียเอ็กซ์นะครับ อย่างสวยนะครับ หางกระรอกสวยมากนะครับ บางคนก็เรียกหางกระรอก บางคนก็เรียกไอยเรศนะครับ แล้วแต่ว่าจะเรียกแบบไหนนะครับ นะครับ สีอย่างสวยนะครับสำหรับกล้วยไม้สายพันธุ์นี้ยิ่งปลูกรวมๆกันสวยมากนะครับ อันนี้กำลังทยอยออกเรื่อยๆนะครับ เต็มต้นเงาะเลยนะครับ เจ้าของปลูกไว้เต็มต้นนะครับ อยู่บนต้นเงาะโรงเรียนนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ถ้าออกพร้อมกันหมดจะยิ่งสวยนะครับ บางอันก็บานแล้ว บางอันก็กำลังที่จะบานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่พี่ที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ฟาร์มซีเฮ้าส์ดี